สวัสดีเย็นวันพุธที่ เก้า สิงหาคมนะคะ ตอนนี้น้องแมวจาก บ้านป้าวาสนาก็มาถึงแม่แล้วนะคะ <coughs> ต้องปิดก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว วายร้ายเข้าไป น้องเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เองค่ะ มาสส่งมากับรถที่รถตู้ ตู้ทึบที่ ส่งน้องข้าวใหม่ไปให้แม่เกียงนั่นแหละค่ะ คันเดียวกัน ซึ่งคนขับไว้ใจได้ เขาก็ดูแลน้องอย่างดี เด็กมาถึงก็ไม่ไม่ซึมไม่เฉานะคะ เด็กมาถึงก็ยังสดชื่นอยู่ น้องเป็นผู้หนึ่งเมียหนึ่งค่ะ ตื่นที่ ให้อยู่กรงนี้ไปก่อน เพราะว่า งบประมาณซื้อกรงยังไม่ครบ <laughs> อยู่นี่ไปก่อนนะลูกนะ อืม วันนี้ก็ยังไม่เจอแม่ของน้องนะคะ คิดว่าคงจะเตลิดไปไกลอ่ะ หรือไม่ก็คงจะได้รับบาดเจ็บมาไปแอบรักษาตัวอยู่ ให้ให้กินอาหารเปียก สำรวจใหญ่เลย ส่วนอีกสองตัวก็อยู่กับน้องคนที่ช่วยเอาไว้นะคะ แบ่งกัน ก็ภาวนาว่าให้ได้เจอแม่ของเขาเนาะ ขอให้แม่ของเด็กๆเนี่ย กลับมาที่เดิมจุดที่ว่าเขาเคยอยู่ อย่างน้อยน้องผู้หญิงเขาก็ถ้าเจอแม่เจอแม่แมวพวกเนี้ย น้องผู้หญิงเขาก็จะได้จะได้ช่วยไว้อะค่ะ อืม อายุสักประมาณสองเดือนได้แหละ ดูทรงแล้ว สำรวจใหญ่เลย อ๋อ พี่ด้วงไปจุ๊บน้องเลยจุ๊บ อ๋อจุ๊บน้อง เดี๋ยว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  เจอหมูกรอบจุ๊บน้องไหม อ่ะเนี่ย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  <laughs> อ่ะทักทายน้องเหรอพี่ด้วง หืม พี่ด้วงทักทายน้อง